คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากป้ายทะเบียนให้โชคครับคลอดลูกบนรถแท็กซี่นะครับไปไม่ถึงโรงพยาบาลนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2563 ที่เพจ Facebook ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริกองบัญชาการตำรวจจราจรได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมทั้งระบุข้อความว่าช่วยคลอดฉุกเฉินในรถแท็กซี่ 20 สิงหา 63 เวลา 8:20 น.ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีคมศักดิ์สุมังเกษตรโดยได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุโครงการซึ่งรับแจ้งมาจากศูนย์ผ่านฟ้าและตรีเพชรมีรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองครับท่านผู้ชมครับหมายเลขทะเบียน 1 มมขไข่ 7552 กรุงเทพมหานครกำลังนำหญิงใกล้คลอดมาจากเสนานิคมส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหลังจากได้รับแจ้งแล้วตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริจึงได้เข้าสนับสนุนแต่การจราจรหนาแน่นมากหญิงคนดังกล่าวได้คลอดบุตรออกมาในรถแท็กซี่บริเวณถนนพระราม 6 ตรงข้ามกรมโยธาธิการและผังเมืองช่วงใกล้แยกโรงกรองน้ำ จึงได้เข้าช่วยคลอดฉุกเฉินทารกเป็นเพศหญิงครับท่านผู้ชมครับปลอดภัยทั้งแม่และลูกจากนั้นจึงเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นที่เรียบร้อยครับหมายเลขทะเบียนนะครับ1 มมขไข่ 7552 ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้อาจจะเบลอนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นภาพจากวิดีโอครับท่านผู้ชมครับแอดก็ลงใต้จอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ไปไม่ถึงโรงพยาบาลนะครับคลอดในรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองครับเลขทะเบียนก็นำโชคนำชัยนะครับบอกว่าใครที่คลอดลูกในรถหมายเลขทะเบียนรถนั้นมักจะให้โชคนะครับท่านผู้ชมครับให้ก็ขอขอบคุณที่มาจากเพจ Facebook ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริกองบัญชาการตำรวจมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมตานี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขทะเบียนรถ 17552 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ